น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ทำลายชีวิตผู้คนไปมากมาย กว่าแสนครัวเรือนกำลังเผชิญความยากลำบาก และรัฐบาลเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 9,000 บาท แต่มันเพียงพอจริงหรือ มาดูกันว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับเงินนี้ไหม และต้องทำอย่างไรบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจทำให้คุณไม่พอใจ หลายคนอาจคิดว่าเงินเยียวยาน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงมาถกเถียงกันว่าความช่วยเหลือที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะครับทุกท่านวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่ยังคงส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดของประเทศไทย พร้อมทั้งเจาะลึกเรื่องเงินเยียวยาที่หลายคนกำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ จากข้อมูลล่าสุดของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ. ณ วันที่ 13 ตุลาคม 2568 พบว่ายังมีพื้นที่ 15 จังหวัดที่ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมได้แก่พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นครปฐม อุบลราชธานี อุดรธานี และฉะเชิงเทราสถานการณ์นี้ครอบคลุมถึง 75 อำเภอ 504 ตำบล และ 2,954 หมู่บ้าน ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนมากถึง 116,043 ครัวเรือนคิดเป็นจำนวนผู้ได้รับผลกระทบถึง 387,568 คนตัวเลขเหล่านี้มันน่าตกใจมาก ทีมงานจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขตต่างๆ ยังคงลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งสะพานเบียร์ชั่วคราวที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเพื่อแก้ไขปัญหาสะพานชำรุดทำให้การเดินทางของประชาชนเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากหรือการระดมเครื่องจักรกลสาธารณภัยกว่า 10 รายการ เพื่อเร่งสูบระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมขังในจังหวัดสุโขทัยซึ่งแบ่งเป็นจุดต่างๆมากมาย เช่นต่อท่าชัยอศรีสัชนาลัย ต่อบ้านกล้วยอเมืองสุโขทัยและอีกหลายพื้นที่ที่ได้รับ ผลกระทบอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการลงพื้นที่ของคณะผู้แทนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง พายามยากสภากาชาดไทย เพื่อนำสิ่งของไปมอบช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ประสบภัยในต่อชีน้ำร้ายอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างรุนแรง แต่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องเงินเยียวยาใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานงานไปยังจังหวัดต่างๆ ให้เร่งสำรวจและจัดทำบัญชีความเสียหายเพื่อให้สามารถดำเนินการตามขั้นตอนการให้ความช่วยเหลือประชาชนครัวเรือนละ 9,000 บาท ได้ทันทีที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจจะสงสัยขั้นตอนการสำรวจและจัดทำบัญชีความเสียหายนี้ใช้เวลานานแค่ไหน และมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการขอรับเงินเยียวยา เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าเจ้าหน้าที่ต้องเดินสำรวจทุกบ้าน ที่ได้รับผลกระทบเก็บข้อมูลความเสียหายและตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ขอรับเงินซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความละเอียดรอบคอบ คำถามที่อยากถามทุกท่านคือ ท่านคิดว่าเงินเยียวยา 9,000 บาทเพียงพอต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ มีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆที่รัฐบาลควรนำมาพิจารณาเพิ่มเติมหรือไม่ ท่านมีประสบการณ์หรือข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อยากจะแบ่งปัน ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลยครับ เพราะทุกเสียงของท่านมีความสำคัญในการพัฒนามาตรการช่วยเหลือ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมติดตามข่าวสาร จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อรับทราบข้อมูลอัปเดตและขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยาต่อไปครับ